กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ 12 กุมภาพันธ์ก่อนอื่นนั้นกราบผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้น จะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ 12 กุมภาพันธ์ครับเลข5ตัว53587 53587 เลข3ตัวบน587 587 เลข2ตัวบนออก87 87 เลข2ตัวล่างออก04 04 ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ 12 กุมภาพันธ์ครับเลข5ตัว53587 53587 เลข3ตัวบนออก587 587 เลข2ตัวบนออก87 87 เลข2ตัวล่างออก04 04 ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ 12 กุมภาพันธ์ครับเลข5ตัว53587 53587 เลข3ตัวบนออก587 587 เลข2ตัวบนออก87 87 เลข2ตัวล่างออก04 04 ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ 12 กุมภาพันธ์ครับเลข5ตัว53587 53587 เลข3ตัวบนออก587 587 เลข2ตัวบนออก87 87 เลข2ตัวล่างออก04